สวัสดีค่ะพี่น้อง มา มายายสิพาเฮ็ดน้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มปอเปี๊ยะพี่น้อง กินกับทอดปอเปี๊ยะ ขั้นตอนแรกก็ใส่น้ำนิดนึงพี่น้องนะ ใส่น้ำนิดนึงก็ตั้งหม้อ ใส่น้ำตาลพี่น้อง เฮาสิเคี่ยวน้ำตาลซะก่อน เคี่ยวน้ำตาล เพราะว่าน้ำจิ้มมันต้องหวาน เคี่ยวน้ำตาลมันเหนียวๆพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลพี่น้อง เคี่ยวน้ำตาลนี่เหนียวๆ โอ้ย จะแม่นลมแฮงพี่น้องเอ้ย ลมจนสิยืนบ่อยู่ ลมแฮง นี่พี่น้อง เฮาก็เคี่ยวน้ำตาล ใส่ชูรสเนาะพี่น้อง แล้วแต่ไผสิใส่น้อยใส่หลายเด้อชูรส พี่น้อง ใส่เกลือเด้อพี่น้อง ใส่พริกพี่น้อง พริกนี่แล้วแต่ไผสิใส่ พริกแห้งก็ได้ พริกสดก็ได้เด้อพี่น้อง แต่ยายเอาพริกแห้ง ใส่น้ำปลา น้ำส้มสายชูพี่น้อง ต้องส้มๆหวานๆน้ำจิ้มนี่ จิ้มปอเปี๊ยะนี่ ออกเปรี้ยวหวานพี่น้อง ก็จิ้มเอา ถ้ามันบ่พอเราก็เติมใหม่เรื่อยได้ แต่ว่าความหวานพอแล้วของยายนี่ เพิ่มเกลือจักหน่อย ที่พี่น้องถั่วนี่ ถั่วป่นใส่ ถั่วดินพี่น้อง ในถั่วดินนั่นล่ะ ซื้อหน่วยมาคั่ว ยายซื้อเป็นเม็ดมาคั่วเอา มันจั่งหอม นี่พี่น้อง นี่ อ่ะ พี่น้อง เป็นตาแซ่บ มันหอม ถั่วเฮาคั่วเองนี่มันสิหอม คั่วแล้วเฮาก็มาปัดเปลือกมันออก เฮาก็มาตำ ตำ อย่าตำให้มันละเอียด ตำให้มันพอเป็นหยาบๆ อ่ะ ก็ไปกินนำยายเด้อบัดนี้ คลิปนี้ยายก็ขอฝากไว้แค่นี้เด้อ รอติดตามคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามยายเรพาเฮ็ดพากินแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ